อันแรกเลยที่เป็นเหตุผลที่เลือกใช้ Lanocreme ก็คือว่าเพื่อนนะคะเป็นคนแนะนำเรามีความมั่นใจในเพื่อนส่วนหนึ่งอยู่แล้วแหละว่าเพื่อนก็อยากให้เราดูดีนะคะ พอรู้ว่ามาจากนิวซีแลนด์เราก็ทราบว่านิวซีแลนด์เป็นดินแดนที่ ทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะคะสะอาดแล้วเขาก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ไปอ่านมาว่าตัวผลิตภัณฑ์รกแกะจากนิวซีแลนด์เนี่ยเขามีวิธีการซึ่งเก็บรกแกะมาโดยเฉพาะเข้าห้องทดลองซึ่งอันนี้สำคัญนะคะปกติแล้วเนี่ยถ้าดูแลในการผลิตไม่ดีเนี่ยมันอาจจะมีผลร้ายนะคะก็ได้แต่ว่าของนิวซีแลนด์เนี่ยเราเชื่อได้ว่าเขามีการควบคุมคุณภาพแล้วก็รกแกะที่นิวซีแลนด์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะดูแลรักษาเก็บแล้วก็มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีได้